การพ่วงแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่ท่านได้เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ขนาดนะครับ 5 แอมป์นะครับ 12 โวลต์นะครับเนาะนี่นะครับ 5 แอมป์ 12 โวลต์นะครับ ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับอ่ะ ระบุยี่ห้อชัดเจนแต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน ระบุยี่ห้อนะครับ สังเกตดูแค่แรงดัน โวลต์กับกระแสเป็นแอมป์แค่นั้นเองนะครับ นะครับ ถ้าท่านต้องการใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 2 ลูกนะครับ พ่วงเข้าหากันเพื่อให้แรงดันมันสูงขึ้นเป็น 24 โวลต์ ท่านต้องพ่วงแบบนี้นะครับ บวก ลบ แล้วก็เอาขั้วลบจากตัวนี้นะครับ ไปเข้ากับขั้วบวกตัวนี้นะครับ ไม่ช็อตไม่ระเบิดนะนะครับ นี่แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ท่านก็นำขั้วลบฝั่งนี้ไปใช้งาน แล้วก็ฝั่งขั้วบวกฝั่งนี้ไปใช้งาน แค่นั้นเองก็ได้เป็นนะครับ 24 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ ก็คือสิ่งที่เพิ่มมาคือแรงดันนะครับ แต่ กระแสเท่าเดิมนะครับ แต่ถ้าท่านต้องการกระแสนะครับ อย่างเช่นนะครับ ท่านต้องการ 12 โวลต์เท่าเดิม แต่กระแสเป็น 10 แอมป์นะครับ ท่านก็พ่วงได้ง่าย ๆ เลยครับ นี่เลยครับ ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ พ่วงจาก บวกกับบวกนะครับ เอาบวกเป็นสีแดงแล้วกันนะครับเนาะ บวกกับบวกนะครับ นี่ นะครับ บวกคู่บวกไปเลยนะครับ ลบ ก็คู่กับลบเช่นกันนะครับ นี่นะครับ นี่แค่นี้นะครับ ท่านก็จะได้ แรงดัน 12 โวลต์เท่าเดิมนะครับ แต่แอมป์ท่านจะเพิ่มได้เป็น 10 แอมป์นะครับ ท่านเลือกใช้เอานะครับ